สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ <laughs> วันนี้เป็นวิวมุมสูงครับ <coughs> บนดอยนี่บรรยากาศดีขนาด เมฆฝนตั้งเข้ามาแล้วครับ ขึ้นมาเช็ค รัง กลผึ้งครับ ตั้งเราไว้บนดอยนี่ มันก็ยังบ่มีผึ้งมาเถอะ แต่ว่าอาหารผึ้งก็ยังพอมีครับดอกมันนี่ ช่วงหน้าแล้ง จะเป็นดอกนี่ครับ โมเป็นห้องหน่วยอย่างนะเก่าอย่างแต่แถวบ้านผมห้องหน่วยมาอ้ายนะ จะมีอยู่ต้นใหญ่ครับ ผมตั้งรังกลผึ้งหล่อไว้นี่ <coughs> ไว้ก็ยังตัดหญ้าก็ล่าให้ครับอืมหมดจ้ะเหลือน้อยหนึ่ง อืมแน่นครับ ได้ปริมาณนัก สภาพสภาพแปลงเล็ม น้ำมันขังครับ พอยัง ผมมียังกินละ ฝั่งน้ำปุ่นผมจักห้องน้ำออก แค่น้อยครับ หญ้ายังเขียวอยู่ฝั่งนี้นี่หญ้าโดนน้ำท่วมตายไปนักละ <coughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยว ช่วงหมดฝนก็จะปล่อยงัวขึ้นมาอยู่ โอ้โหมันจะกินก็ มันก็บ่ค่อยมีหญ้าอย่างให้เล็มครับ ก็จะมี หญ้าพวกนี้แหละ แต่ ถ้ามันแก่มันก็บ่กินนะ แล้วก็จะเอาโกนผึ้งมาตั้งๆแถวขอบ ป่านี่นะ ผมสักเดือนครับ รอมันหมดฝนแต่ๆก่อน น่าจะช่วงออกพรรษาพุ่นละ ฝนถึงจะหยุดนะ ที่ว่างๆทางบนนี่เดี๋ยวเพิ่นก็จะไถปลูกข้าวโพดเหมือนกันหมดเลย ทั้งแถบครับ ผมก็จะเลี้ยงผึ้ง <laughs> ผมก็จะได้ประโยชน์จากเพิ่นอยู่ เพราะว่าดอกข้าวโพดนี่ผึ้งมันจะชอบครับ มันจะเก็บเกสรดอกข้าวโพดไว้ อย่างน้อยข้าวก็จะออกดอก ผึ้งก็จะตอมดอกข้าวมัน มันเป็นหนามครับ ทางบนดอยนี่แล้วก็มื่นไป ควายบ่ค่อยขึ้นกัน ขึ้นมานี่แทบจะบ่มีผึ้งตอมเลย ผึ้งในธรรมชาติถือว่าหายไปนักครับ ฝนมันตกกันที่เกิน ไม่ได้ว่าจะเก็บน้ำผึ้งก็บ่แน่ใจว่าจะได้เก็บก่อน ปีต่อไป ลองดูสถานการณ์ก่อนครับ ถ้าจำนวนผึ้งที่ได้ในปีนี้มันบ่นัก ได้บ่ถึงสิบโกดนี่ผมก็จะบ่เก็บละ จะปล่อยให้มันขยายก่อนครับ ขยายหางออกก่อน รอแค่ผึ้งธรรมชาติมัน มันหา หายากครับ แทบจะบ่มีเลย ขึ้นมาเช็คนะ ผึ้งที่ผมได้ตอนนี้บางหางก็แทบจะบ่ค่อยออกจากหางเลย ฝนมันตกทีเกิน ควายก็จะกินเลาะแค่หิมที่ต่ำๆครับ ที่สูงก็บ่ขึ้น มาแล้ว มาเร็ว แดดร้อนแล้ว ไป ถุงเงินนี่อ้วนขนาดเลย บ่ค่อยได้ทายานะ ใหญ่มา แต่ว่าแม่มันอ้วน พ่อมันก็อ้วน ลูกออกมานี่ก็อ้วนเหมือนกันเลย ผิดกับงัวครับ ก็ขยับ ลวดออกไปให้มันมีที่กินเพิ่มขึ้นน้อยหนึ่ง ตัวลวกๆกันลงไปเล็มครับ อืม เอามันยากหรอ หญ้าหมดกินชอบหาคิดกันมาอย่างเดียว ไปแล้วทีนี้ แหกันลงแล้ว อุ๊ย ปลายเดือนนี้เข้าก็น่าจะเริ่ม ออกดอก น่าจะเริ่มพดละ ประมาณกลางพฤศจิกาน่าจะได้เกี่ยวครับ แล้วก็ปล่อยควายลง ปล่อยงัวลง ควายนี่มันจะ ถ้าเราปล่อยมันเร็วมันก็จะกินต่อเพียงนะต่อเพียงที่ยังสดๆอยู่นะครับมันจะกินหมดเลย แง่นกินหมดเลย มันจะบ่ปล่อยแห้ง แต่งัวนี่จะบ่กินนะ ปีนี้มันบ่โดนน้ำท่วมครับควายจะกินดีอยู่ต่อเพียงนี่ เลือกครบขนาดก็ ตัวเองกับควายแม่น่ะ ตอนควายแม่เป็นสัตว์กับบ่ยอมตัวแฮม เอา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  ขึ้นมาเร็ว ผมเนี่ยเหรอ ดู แต่ก่อนนี่คิดเปิ้น ชวกใส่ครับแต่ก่อนนี่ มาเดี๋ยวแม่นุนก็ไม่ค่อยกลัวมันละมันเริ่มทำความคุ้นเคยกันละเพราะว่าแม่นุนใกล้จะเป็นสัตว์แล้วครับ ตัวโป้ก็บ่ค่อยสวกใส่ละ มันก็โห่อยู่ ถ้าเป็นอย่างแต่ก่อนนี่กินใกล้กันมาได้นะ ทำที่เป็นไล่กันคู่กัน คมกัน ควายมันจะกินดีนะ จะกินจนเป่งหมดเลยนะ สะอาดสะอ้านไป ตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งก็เล็มต่อ จะหมดใส่หมดใส่ ควายน้อยสองตัวนี้ยังบ่เคยโดนไฟช็อตเด้อ ก็คงจะเป็นช่วงหน้าแล้งครับ จะได้สอน เรื่องหัวไฟนี่ โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นี่มันจะปลาตัวน้อยเล็ก <coughs> ไปละถุงทองลงละ วันนี้ฝนมาตกครับ ช่วงเมื่อวัน ยังมาตกมาแต่ งัวก็เล็มกันดีอยู่ แต่ว่ามัน มันขี้ใส่แปรงเล็มนี่แหละงัวเนี่ย มันก็จะยากให้ตีเล็มตัวเก่าหายไปกับน้อยกับน้อยครับ หลังจากถ่ายพยาธิออกไปแล้วก็กินหญ้าดีขึ้นครับ น่าจะ สุขภาพดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่เรื่องความอ้วนนี่ยกให้อยู่ ลูกของท้องนี่อ้วน แล้วก็หูกำตัวครับ เชื่องนะ ลูกของท้องนะ มันหนุนนี่ยังยุบมาได้แต่ <laughs> มันกอกยายากครับ กอกยาถ่ายยาก ผมก็เลยต้องใช้เจือกกล้อง <laughs> ลาบครับ มาให้ยุบละ ควายน้อยก็จะกินประมาณนี้นะครับ จี้ๆเล็มๆ ตัดหญ้าให้ก็จะกินกำเส้นกำเส้นครับ อืม ตัวนั้นเอามุดไปละ แม่มองก็ยังบ่มีกำหนดว่าจะเกิดเมื่อใดแต่นะ มันมาหันแต่ มาหันสัญญาณที่ว่าเออเกิดแน่นอนยังมาหันแต่ มันแค่ถ้ายุบทีละน้อยทีละน้อยครับ เป็นสเต็ปสเต็ปไป ตากฝนมันครับช่วงนี้ บางทีตัดหญ้าอยู่ฝนตกก็จำเป็นต้องตัดให้มันเสร็จครับ นี่ดูตัวลูก ใหญ่ใหญ่อยู่แค่เนาะ ตัวใหญ่อยู่แค่ มันโกงตัวออกมาแล้ว ไปลงไป เร็วลงไป บนดอยมันหมื่น ตอนนั้นก็ขาพับแล้วกันอ่ะ ไป หัวโจกปลาควายน้อยหมดลวก มันไม่ได้ใส่ไฟเมื่อนะครับ หญ้าแก่ หม้อแปลงเจือมาครับเนี่ย ปล่อยมันแห้งก่อน แห้งควายก็จะไล่เก็บกิน อันนี้นี่หวังผลนะ ใหม่สาวอยู่ ไปไหนมา ทุยเนี่ย ควายแม่ว่าได้กินดีอ่ะ ควายแม่รำคาญ เดี๋ยวรอ ตอนนี้ยุบผมน้อยครับ มันจะยุบตอนไหนนะ บึดเมื่อคืนต้องบอกคนเฒ่าพอ ลูกก็ยังดิ้นปกติดีครับ ถ้ายังเป็นคนถ้าใกล้ถึงเวลาเกิดก็หมอมันก็จะให้นับ นับลูกดิ้นครับ แม่นี่แหละ คำดูต้องตัวเก่านับว่าเออลูกดิ้นก็หลังกินข้าวไปแล้ว หลังแม่กินข้าวอย่างประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะ แม่จับดูต้องว่าลูกดิ้นก็ มันใกล้จะเกิดนี่สำคัญครับ เพราะว่าละอ่อนบางคนนี่ เหมือนอยู่ในท้องแล้วไห้นะดิ้นนะ หกมันไปปันคอครับ ถ้าบ่ดิ้นนี่หมอมันจะ ไปหาหมอเลย นะครับมันจะเช็คให้ครับ แต่งัวควายนี่ยังบ่ปะแต่ แต่อย่างคนนี่อันตรายครับ มันเคยมีหลายหลายคนละ เรื่องหกปันคอ เดี๋ยวรอตรงนี้ครับให้มันยุบลงมาแนวนี้ เกิดแน่นอนครับ นี่ยัง ผ่าน เลยกำหนดมากก็น่าจะเกือบ อาทิตย์ละ ก็เพื่อไปสักประมาณสองอาทิตย์ครับ มันก็จะคอยตัดหญ้าให้กิน ก่อนที่ช่วงมันจะเกิด นะครับ ถ้าหมดฝนแล้วก็น่าจะพอดีครับ หญ้าที่มันแตกมาใหม่นะ ตอนนี้น้ำมันยังดักอยู่ น้ำในแปลงหญ้ามัน ฝนตกมาน้ำก็ขังตลอดครับในแปลง น้ำในห้วยมันนักครับ ปล่อยควายมามันกินหญ้าที่ผมตัดให้เสร็จเนาะมันก็จะอยู่กันนี่แหละมันกำไปไหน ก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ กินเสร็จฮ้อนก็ลงอาบน้ำ ถ้าวันไหนฝนตกก็ เล็มหญ้าไปสบายๆครับ แต่ตอนนี้ก็ ประมาณ อาจจะเดือนหน้าครับ คงจะได้ผสมกันสักตัวสองตัวอยู่ จริงๆมันควรจะผสมได้แล้วนะตรงท้องนะ บางความร่วมมือกันตั้งตัวปูตั้งตัวแม่ครับ เป็นปัญหาเลย ลูกออกมาเนี่ยคงจะ คงจะได้รุ่นอยู่ครับ ลูกถุงทองครับไอ้คุณเนี่ย เรื่องความ ขี้สวกความดุนี่มันก็มีครับ แต่ว่า มันก็บ่ถึงขั้นกับ จนแบบตัวแม่จนควายน้อยแบบเอาเป็นเอาตายนะ มันก็มีคมๆกันอยู่ ตามประสาครับ แต่ว่านิสัยโดยรวมก็ ใช้ได้ครับ เวลาควายแม่เป็นสัตว์ก็บ่ได้หวง หวงตัวแม่ หรือว่ามีอาการแบบ ก้าวร้าวนะ ก็ปกติดีครับ ตอนเลี้ยงตอนเข้าคอก เหมือนกันกับตอนที่ตัวแม่มันบ่เป็นสัตว์แหละ ธรรมดาธรรมดาครับนิสัย มัน เขาจะหาควายที่มันหาพ่อพันธุ์ที่ว่า ให้มันครบเครื่องหมดมันก็คงเป็นไปบ่ได้ครับ แต่ว่า <coughs> ผมมีงบอยู่ประมาณนี้นะครับ การเลือกพ่อพันธุ์มา <laughs> มันก็เหมือนการซื้อหวยเหมือนกันว่า เออ เราจะ เราจะได้ตามที่เราต้องการก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือนิสัยใจคอครับ มันจะเข้ากับคนเลี้ยงได้ก็ เข้ากับควายที่เรามีอยู่ได้ก็ ก็ถือว่าผ่านอยู่ ถ้าบ่นับเรื่องเจ็บตีนนะ <laughs> บ่นับตอนออกมาเรื่องเจ็บตีน ผ่านสบายๆครับ ปรับตัวได้ค่อนข้างดีครับ สำหรับควายที่บ่เคยย้ายที่อยู่มาก่อนนี่นะ ผมก็ย้ายที่อยู่มาอยู่ เชียงราย บ้านผมเนี่ย เนื้อตัวมันก็ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นครับ หลังจากที่มันหายป่วย <coughs> คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ตัวแม่มันก็จะคอย ทำความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆครับ แม่นุ่นก็เนี่ยนะ เมื่อก่อนนี่จะอยู่ใกล้กันบ่ได้ครับ สามตัวนี่ ไอ้คุณนี่จะไล่ ไล่ตัวแม่เอาหมดเลย <laughs> แต่ตอน แต่ตอนนี้นี่หวังผลครับ หวังผลจะขึ้นเบิ่น พูดง่ายๆนะ ก็เลยแบบ ลดความก้าวร้าวลง <coughs> อยู่กันแบบเป็นมิตรมากขึ้นครับ เมื่อก่อนจะกินหญ้าด้วยกันไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กินหญ้ากองเดียวกันก็ได้ กับตัวแม่นะ แต่ถ้าตอนผสมแล้ว <laughs> จะเป็นน้ำยากหนึ่งครับ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลำลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ